สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เป็น Mi Pad 4นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแบตนะคะ อันนี้จะเป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ นี่ ทัชได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มนั้นกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไป เช็คซิม เครื่องลูกค้ามีซิมนะคะ แต่ว่าซิมของลูกค้าใช้ไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ขึ้นว่าไม่มีบริการนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองใส่ซิมทางร้านดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นซิมลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นซิม AIS ของทางร้านนะคะ นี่นะคะ ใส่ซิม ทางร้านไป นี่ขึ้นสัญญาณซิมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมจะขึ้น4ขีดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ Wi-Fi ทางร้านไปสัญญาณ Wi-Fi ขึ้น4ขีดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า 2.0 นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไป เช็คสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ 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 ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ อันนี้กล้องหน้านะคะเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า นี่นะคะ
อันนี้กล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ต่อไปกล้องหลังนะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ ต่อไปเช็ค บันทึกเสียงนะคะเช็คไมโครโฟน เช็คไมโครโฟน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ
เช็คไมโครโฟน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค
โอเค ไมโครโฟนใช้งานได้นะคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ